กาญจนบุรี ผู้ว่าจังหวัดกาญประชุมขับเคลื่อนมาตรการป้องกันการทุจริตในการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ พร้อมติดตามสถานการณ์การลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายในพื้นที่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมแควน้อยชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นางสาววริษฐา สงวนเสริมศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางในการป้องกันการทุจริตในกระบวนการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายจักรกฤช ต้นเลิศ รองเลขาธิการคณะกรรมการ ป.ป.ช.ภาค 7 พร้อมด้วยนายพิศิษฐ์ พัฒนกิจจำรูญ ผู้อำนวยการสำนักงาน ป.ป.ช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดหางานจังหวัด สื่อมวลชน และภาคธุรกิจเอกชนในพื้นที่เข้าร่วมการประชุม จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับสำนักงาน ป.ป.ช.ภาค 7 จัดการประชุมเพื่อหารือในประเด็น การเฝ้าระวังป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติ และติดตามมาตรการป้องกันการทุจริตในการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ ประจำปีงบประมาณ 2569 รวมไปถึงเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหา ซึ่งรัฐบาลต้องดำรงความมุ่งหมายของนโยบายที่ว่าแรงงานต่างชาติทุกคนต้องอยู่ในระบบ และต้องคงไว้ซึ่งนโยบายการนำเข้าแรงงานข้ามชาติ ตามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการจ้างแรงงานระหว่างรัฐ หรือ MOU ลดปัญหาแรงงานข้ามชาติหลบหนีเข้าเมือง และควรกำหนดมาตรการในการคุ้มครองอย่างรัดกุมแก่ประชาชนผู้ให้ความร่วมมือ ในการแจ้งเบาะแสการทุจริตของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง กับกระบวนการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ สำหรับสถานการณ์เกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติลักลอบเข้าประเทศในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่จับกุมผู้หลบหนีเข้าเมือง ส่วนใหญ่ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีและอำเภอทองผาภูมิ จำแนกเป็นสัญชาติเมียนมา สัญชาติกัมพูชา สัญชาติลาว และสัญชาติเวียดนาม ซึ่งการบริหารจัดการและคุ้มครองสวัสดิการแรงงาน หน่วยงานด้านแรงงานได้เสนอแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ตามพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติม การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ รวมถึงการเร่งสร้างความเข้าใจแก่นายจ้าง และสถานประกอบการในการนำเข้าแรงงานตามระบบ MOU เพื่อลดปัญหาแรงงานหลบหนีเข้าเมือง พร้อมกำชับการตรวจสอบคัดกรองบุคคลที่ถือบัตรผ่านแดน Border Pass ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของข้อตกลงในระหว่างประเทศ ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีขานรับนโยบายของสำนักงาน ป.ป.ช.ภาค 7 ในการวางมาตรการป้องกันการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ จากขบวนการนายหน้า โดยเน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ควรควบคุมดูแลปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด หากพบการปล่อยปละละเลย หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด จะดำเนินการทางวินัยและทางอาญาขั้นสูงสุดโดยไม่ละเว้น อีกทั้งยังได้เตรียมมาตรการเชิงรุกในการเปิดรับข้อมูลเบาะแสจากภาคประชาชนและสื่อมวลชนในพื้นที่ โดยจะเก็บรักษาข้อมูลของผู้แจ้งเบาะแสเป็นความลับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและโปร่งใส ในการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติในเขตพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืน สำนักข่าว Kanchanaburiwest-news รายงาน